อยู่ครับ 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 โอ้โห ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ปลาช่อนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นประตูน้ำนะครับ ใช้ เตะแก้คันจิ๋วนะครับ ตัวนี้เป็นเตะจิ๋วเหมาะกับปลาช่อนมากๆเลยครับ อ่า โอเคครับ เตะจิ๋วสีเขียวครับผม เหยื่อสำหรับปลาช่อนโดยเฉพาะครับ สุดยอดแล้วครับ